สวัสดีนะครับคุณครูวง PLC นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้บูรณาการก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มสาระสังคมศึกษา กลุ่มสาระประวัติศาสตร์นะครับกลุ่มสาระการงานอาชีพ กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระศิลปะดนตรี วันนี้เราจะมาพิจารณาแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอแนะนำหน้าที่เนาะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่โรงเรียนเดียวกันเรารู้จักกันอยู่แล้ว เราจะแนะนำว่าใครทำหน้าที่อะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมนะครับนายอรรถพลชมพูขออนุญาตทำหน้าที่เป็น Facilitator นะครับผู้ดำเนินการ แล้วก็ขอแนะนำนะครับ คุณครูจันสมศรีบัวนะครับทำหน้าที่เป็น Expert ของกลุ่มของเรานะครับ เป็นคุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าวิชาการ ท่านต่อไปครับ ในการประชุมนี้ก็ต้องมีผู้ที่จดบันทึก ผมจะขออาสา คุณครูที่เป็นหน้าที่จดบันทึกครับ ขอบคุณครับครูเกมครับ ต่อไปครับจะขออนุญาตแนะนำนะครับ model teacher นะครับคุณครูทอมสันมหาวัน แล้วก็จะมีคุณครูกัญญพัฒน์นะครับแล้วก็คุณครูสุขชัยนะครับร่วมเป็น buddy teacher เราจะเข้าสู่กระบวนการในขั้นที่ 2 ก็คือการนำเสนองานของคุณครู model teacher นะครับเชิญครูทอมสันครับ
ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับรายวิชากทนะครับ โดยในการนำเสนอนะครับ แผนการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เกี่ยวกับงานช่างนะครับ หัวข้อเรื่อง การถอดประกอบการติดตั้งของใช้ภายในบ้าน นั่นก็คือพัดลมนะครับให้นำเสนอให้เด็กได้สามารถประกอบและติดตั้งได้นะครับ ห้องที่เลือกนะครับในการนำเสนอบริบทห้องป .6/1 นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นเก่งอยู่ 5 คนนะครับ กลาง การเรียนนะครับ 7 คนอ่อน 8 คนในที่ผมเลือกแล้วนะครับ เพราะว่าห้องนี้ ดูแล้วก็คือเด็กบางกลุ่มอาจจะยังไม่คล่องเรื่องการ ประกอบและติดตั้งนะครับที่ผ่านมานะครับ สื่อในการเรียนการสอนนะครับ จะใช้ผ่าน YouTube แล้วก็หนังสือเรียนนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับของจริงนะครับ และใบงานนะครับครับผมประมาณนี้ และรวมแบ่งกลุ่มนะครับในการที่ เรียนรู้นะครับ แบ่งกลุ่มก็มีการค้นคว้าจากใบงานนะครับ แล้วก็มีการสรุปเวลาทำงานเสร็จนะครับ
นะครับเราก็ได้ เรียนรู้ได้ทำความรู้จักกันกับ บริบทของห้องเรียนชั้นป .6 แล้วก็ รายละเอียดคร่าวๆนะครับของแผนการจัดการเรียนรู้นะครับต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปจะให้คุณครู buddy แล้วก็ expert นะครับได้ทำการศึกษา เกี่ยวกับแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนที่เราจะ มีข้อคำถาม นะครับจะมีข้อคำถามเกี่ยวกับแผนตรงนี้ ซักถาม model teacher เรานะครับ จะใช้เวลาตรงนี้สัก5นาทีในการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ในส่วนของกระบวนการเราจะถามกันในส่วนของกระบวนการนะครับเราจะไม่ถามเกี่ยวกับรูปแบบของแผนนะครับ เราจะไม่ถามเกี่ยวกับวิธีการทำแผนนะครับ แต่เราจะถามกันเกี่ยวกับกระบวนการครับขอเชิญครับ นะครับหลังจากที่ บัดดี้นะครับทุกท่านนะครับได้ทำการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ นะครับการถอดประกอบและการติดตั้ง นะครับพัดลมนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะครับ ก็จะมีข้อซักถาม นะครับให้กับ model teacher ของเรานะครับ เราจะไปเริ่มกันที่ คุณครูเกมนะครับ เชิญครับ
ครับสวัสดีครับ จะถามครูทอมสันว่าในการสุ่มนักเรียน3คนนะครับใช้วิธีอะไร เป็นตัวเลือก ตัวสุ่มครับ
อ๋อเนื่องจาก จะได้มาจากที่ แต่ละกลุ่มเนาะที่เป็นเฮดหรือว่าเป็นประธานนะครับแล้วก็สุ่มแค่3คนกลัวเนื่องจากเวลาไม่เพียงพอเนาะ กับการถอดประกอบแล้วติดตั้งนะครับเนาะถ้าหลายคนก็เวลาถอดติดตั้งมันจะสเปะสปะนะครับ
ครับ สวัสดีครับ คำถามนะครับ อยากถามว่าคุณครูทอมสันนะครับ จะใช้ใบงานของสำนักพิมพ์ของอะไรดีครับ ในการ สอน แผนนี้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับ แผน ในตัวนี้นะครับใบงานจะไม่มีแต่ผมทำขึ้นมาเองนะครับแต่เอาเนื้อหาจาก หนังสือเรียนของอจทนะครับประกอบในหน่วย งานช่างนะครับผม
ค่ะ อยากถามครูทอมสันนะคะ จากที่แบ่งนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่มใช่ไหมคะ แล้ววัสดุอุปกรณ์ที่นำมาใช้ค่ะ เพียงพอไหมคะ
สำหรับเรื่องนี้ <laughs> คงจะต้องเตรียมนะครับเนาะเตรียมให้เพียงพอตามแผนนะครับ น่าจะเพียงพอนะครับ
คือด้านความปลอดภัยค่ะ ตรงขั้นนำนะคะที่บอกว่าเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยแต่ว่าไม่มีรายละเอียดตรงขั้นสอนนะคะ ว่าบอกให้นักเรียนยังไงบ้างเงี้ยค่ะ
ตอนที่นำเข้าสู่บทเรียนหรือว่านำเสนอสื่อผ่าน YouTube คงจะเน้นในเนื้อหาเกี่ยวกับความปลอดภัยเนาะ การประกอบการติดตั้งเสร็จครูต้องเป็นคนที่ตรวจทานอีกรอบหนึ่งนะครับในตรงจุดนั้นนะครับถ้าจะเสียบปลั๊กให้พัดลมมันทำงานนะครับ
ค่ะ จะขอสอบถามนะคะว่า แบ่งนักเรียนเป็น 4 กลุ่มตามความสมัครใจนะคะ นักเรียนชั้นป.6 นี้มีจำนวนเท่าไหร่คะ
ของ 6/1 นี่จะมี20คนเนาะครับ คงจะสุ่มครับเนาะ สุ่มหมายถึงอาจจะจับฉลากนะครับหมายเลขนะครับแบ่งเป็นครับกลุ่มละ 5
ค่ะ อ๋ออย่างนั้นคุณครูใช้วิธีการสุ่มนะคะไม่ใช่สมัครใจเนาะ
ครับผม ครับผม
กลัวว่าถ้าสมัครใจนี้จะมีปัญหาว่าจะมีปัญหาไหมคะถ้าสมมุติว่าเราสมัครใจ เด็กที่ไปอยู่รวมกลุ่มกันที่มีความพร้อมในการเรียนกับเด็กที่ไม่มีความพร้อมในการเรียน
น่าจะสุ่มดีกว่าครับผมว่าน่าจะกระจัดเรื่องปัญหาเก่งกลางอ่อนอย่างเงี้ยครับให้มันคะกันนะครับผมว่า
อ๋อครูทอมสันจะใช้วิธีการสุ่มแบบเก่งการอ่อนใช่ไหมคะโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นะครับ ขอขอบคุณนะครับทาง Expert และก็ ผู้เข้าร่วม PLC นะครับทุกท่านนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนของการเขียน Feedback นะครับหรือผลสะท้อนกลับ นะครับผลสะท้อนกลับของเราจะมีอยู่2ด้าน นะครับก็คือทางด้านที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านสิ่งที่จะพัฒนาต่อยอดโดยที่ผมจะมีกระดาษ โพสต์อิท2สีไว้ให้ในส่วนของสีชมพูเราจะเขียนในส่วนของที่ทำส่วนที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นสีเหลืองนะครับเราก็จะเขียนในส่วนที่ พัฒนาต่อยอดจากกระบวนการแล้วก็การจัดการเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ นะครับหลังจากที่นะครับคณะ PLC ของเรานะครับได้ทำการ feedback นะครับเป็นข้อมูลสะท้อนกลับในกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับของคุณครูโมเดลของเรานะครับ เดี๋ยวจะให้คุณครูได้มีการพูด feedback นะครับแผนนะครับเริ่มจากที่ คุณครูเกมก่อนเชิญครับ
ครับสำหรับแผนนี้นะครับผมชอบในการนำเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาประยุกต์ ในการเรียนการสอนครับเพื่อไปพัฒนาต่อยอด อย่างอื่นได้ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับสำหรับผมนะครับขอชื่นชม แบบการวัดและประเมินผลนะครับและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในแผนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอชื่นชมนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้มีความครอบคลุมนะคะ สามารถทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จริงจากการปฏิบัติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ชื่นชมนะคะก็คือเด็กได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงนะคะ มีการได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกระบวนการเรียนรู้นะคะ แล้วก็มีการ นอกจากปฏิบัติเป็นกลุ่มแล้ว นักเรียนยังสามารถปฏิบัติเป็นงานเดี่ยวด้วยนะคะ แล้วก็มีการใช้สื่อเทคโนโลยีมาช่วยในการกระตุ้นการเรียนรู้ด้วยนะคะ ค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการ feedback นะครับในส่วนที่ จะต้องนำไปพัฒนาต่อยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้น feedback จาก expert ก่อนนะครับ เชิญครับ
ค่ะ ในขั้นนำนะคะที่มีการใช้คำถามกระตุ้นคิดนะคะ ในการใช้คำถามกระตุ้นคิดนี้ถ้า สมมุติว่าเราอยากจะให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ทั้ง ชั้นเรียนนะคะ ทุกคนมีส่วนร่วมในการเรียน เราอาจจะเป็นกิจกรรมในลักษณะของการเป็นเกมจับคู่หรือว่าเกมชี้ส่วนประกอบอะไรก่อนก็ได้นะคะ ว่ากระตุ้นให้เด็กอยากเรียนรู้ก่อนเพื่อที่จะไปสู่การเรียนรู้ในกิจกรรมการถอดแล้วก็ประกอบและติดตั้งนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ เป็น สื่อเทคโนโลยีที่มากระตุ้นว่าส่วนประกอบของพัดลมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือขั้นนำแล้วก็ในขั้นสอนนะคะ ซึ่งในกระบวนการขั้นสอนเนี่ยจะมีขั้นตอนทั้งหมดอยู่ 5 ขั้นตอน ซึ่งโดยภาพรวมแล้วดูแล้วเหมือนกับว่าในขั้นตอนเนี่ย ขั้นการสอนเนี่ยเราจะมีขั้นนำขั้นสรุปอยู่ภายใน 5 ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้า เอาไปผนวกให้เป็นกิจกรรมให้มันเหลือแต่ ขั้นกระบวนการทั้ง 5 ขั้นตอนจะดีไหมคะ หรือแล้วแต่คุณครูประจำวิชานะคะ ว่าจะใช้ขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุป หรือว่าจะเอา5ขั้นตอนในนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะ อยากให้เพิ่มเติมข้อมูลด้านความปลอดภัยนะคะ ด้านการใช้ประโยชน์ค่ะ อธิบายการใช้ประโยชน์ให้นักเรียนได้อย่างถูกต้องนะคะ ไม่นำไปใช้ในทางที่ ไม่ใช่หน้าที่ของพัดลมอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับผมนะครับอยากจะให้คุณครูเพิ่มเติมนะครับ แหล่งเรียนรู้นะครับ ซึ่งดูในแผนการสอนก็จะมีห้องสมุดกับ แหล่งเรียนรู้สารสนเทศนะครับอันนี้ก็อาจจะเพิ่มเติมอีกสัก 2-3 ที่นะครับขอบคุณครับ
ครับขอ แนะนำในเรื่องการ แบ่งกลุ่มนะครับ ควรจะแบบ นำนักเรียนสุ่ม อย่างละ1คนครับ เพราะว่ามีทั้งหมด4กลุ่มใช่ไหมครับแล้วก็ เรื่องเวลาด้วยครับ เรื่องเวลาให้มันสมควรกับการถอดประกอบครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรื่องอยากให้เน้นย้ำในเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ ในตอนให้นักเรียนออกมาประกอบครับ
ต่อไปจะเข้าสู่เรื่องของขั้นตอนที่7นะครับเป็นเรื่องของการพิจารณา นะครับในส่วนของ การทำได้ดีและก็สิ่งที่ต้องพัฒนานะครับเชิญคุณครู model teacher ครับเชิญครับ
ก็ ขอขอบคุณนะครับ ในการที่คณะครู แนะนำแผนนะครับทำสิ่งที่ดีในแผนอยู่แล้วนะครับขอขอบคุณมากครับ ที่แนะนำนะครับเรื่อง ในแผนการเรียนรู้นะครับ สำหรับสิ่งที่ควรปรับปรุงที่คณะครู แนะนำนะครับอย่าง ของครู จันสมนะครับบอกว่า ให้คิด คำถาม กระตุ้นคิดนะครับรวบรวม5ขั้นตอน ในกระบวนการสอนได้ไหมนะครับ ผมว่าจะนำ นะครับสิ่งที่แนะนำนะครับ ให้อยู่ในรูป5ขั้นตอนที่เสร็จสมบูรณ์ดีที่สุดนะครับที่แนะนำนะครับโอเคครับ ส่วน ของครูเกมนะครับอยากให้เพิ่มเติมนะครับ ตอนที่แบ่งกลุ่มนะครับจาก3ที่สุ่มนะครับ ก็จะน้อมรับและก็แก้ไขในแผนนะครับให้เป็น4คนนะครับเพราะว่าเครื่องที่นำไปให้เด็กทำก็มี4เครื่องอยู่แล้วนะครับคงจะเป็นตามที่ครูเกมแนะนำนะครับ ส่วนครูตู่บอกว่าแหล่งเรียนรู้นะครับเพิ่มเติมได้ไหม น่าจะเพิ่มเติมได้นะครับนะผ่านจาก YouTube บ้างนะครับหนังสือเกี่ยวกับงานช่างบ้างนะครับน่าจะเป็นรูปกระบวนการที่ดีขึ้นในแผนนะครับขอบคุณมากครับ สำหรับครูอ้อให้เพิ่มเติมเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเนาะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเป็นส่วนที่อันตรายนะครับกับเด็ก เรา ผมก็จะควบคุมและดูอย่างใกล้ชิดเนาะพยายาม แนะนำเด็กนะครับเนาะก็จะเพิ่มไปในแผนนะครับ เพื่อจะได้ย้ำในเรื่องความปลอดภัยนะครับประโยชน์ของพัดลมก็สามารถ เด็กนะครับเวลาซื้อหรือว่าผู้ปกครองซื้อพัดลมมาคงพัดลมใหม่ๆสามารถนำติดตั้งเองได้ไม่ต้องรอผู้ปกครองนะครับแต่ผู้ปกครองคงจะ แนะนำเด็กอีกรอบหนึ่งว่าความปลอดภัยนะสำคัญนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับ Model Teacher คุณครูทอมสันนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนของ การสรุปบทเรียน นะครับเป็นบทเรียนของกลุ่มการเรียนรู้ทางวิชาชีพเราจะนัดหมายกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับเราจะมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนจะได้เชิญทาง คณะ กลุ่ม PLC หรือ Buddy ของเรานะครับ ร่วมสังเกตการสอน นะครับของคุณครูทอมสันในชั่วโมง PLC ชั่วโมงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คณะ Buddy นะครับแล้วก็ Expert ขอ ปรบมือนะครับขอบคุณให้กับทาง Model Teacher อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางคณะ PLC ทุกท่านนะครับ ผมขอจบการ PLC กลุ่มนะครับในวันนี้ครับขอบคุณครับ